สวัสดีครับ และนี่คือรายการ The Practical Signature ครับ episode นี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วนะครับ ดำเนินรายการโดยผมสมศักดิ์วิวัฒน์ไพศาล เจ้าของเพจเปลี่ยนให้เป็นเซ็นให้ปัง by อ.ตุ้ย และ beyond speech dot com ครับ ในวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของเล่ห์เหลี่ยม และผลกรรมจากการกระทำที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ เรื่องเล่าของเราวันนี้นั้น เป็นเรื่องที่มาจากเรื่องราคุโคะหรือเรื่องเล่าสั้นๆของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อเรื่องว่าชามข้าวแมวครับ มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง ไปที่ร้านน้ำชาแถวเชิงเขาแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านนั้นเนี่ยมีแมวเยอะมากเลย ระหว่างที่กำลังนั่งจิบน้ำชาอยู่นั้นก็ปรากฏว่ามีแมวมานั่งตักมาคลอเคลียเล่นด้วยนะครับ แล้วชายคนนี้ก็เลยเหลือบไปเห็นว่า แมวตัวเนี้ย ไปกินข้าวในชามชามหนึ่งครับ ซึ่งเป็นชามเก่าแก่มากนะครับ แล้วก็มีราคาสูงมาก ชื่อชามอุเมบาชิ ผลงานของเมกุไรนะครับ เขาเล่นหากันในราคาที่แพงมากทีเดียว นักท่องเที่ยวคนนี้ก็คิดว่าเจ้าของร้านนี่ช่างไม่มีความรู้ซะนี่เลย เอาชามแพงขนาดนี้มาเลี้ยงแมวได้ยังไง อย่างนั้นเลย เราหาทางหลอกซื้อจากมันดีกว่า แล้วเราไปขายต่อได้ราคาแพงๆเลยนะครับ ก็เจรจากับเจ้าของแมวครับว่า นี่นี่ท่าน แมวตัวนี้น่ารักมากเลย ข้าขอกลับไปเลี้ยงได้ไหม เจ้าของร้านบอกโอ้ยแมวตัวนี้มันสมโซมมันเก่า ดูแล้วมันทั้งสกปรกและเธอนี่ท่านจะไปเลี้ยงทำไม โอ้ท่าน แมวตัวนี้มันน่ารัก แล้วข้าก็รักมันมากนะ เอาหน้า ข้าไม่ได้ขอเฉยๆหรอก ข้าจะให้ตังค์ด้วย เดี๋ยวข้าจะซื้อมันโอเค ข้าจะจ่ายท่านสามเรียวเลยนะ เจ้าของแมวบอกโอ้ ถ้าท่านถูกใจก็เอาไปเถอะ ไม่ได้ไม่ได้ ข้าเอาเปรียบใครไม่ได้ ขายให้ข้าเถอะ สงสารข้าเถอะเพราะว่าข้ากับภรรยาเนี่ยไม่มีลูก และแมวตัวเก่าที่เลี้ยงมาเนี่ยหนีจากไปภรรยาของข้าเศร้าโศกเสียใจมาก เจ้าขายให้ข้าเถอะ รับตังค์ข้าไปเถอะ เจ้าของแมวก็เลยบอกว่าโอเค ได้ได้งั้นข้ารับเงินจากท่านกันแล้วกัน ทางนักท่องเที่ยวครับด้วยความเจ้าเล่ห์ก็เลยพูดต่อนะครับว่า เออ แต่ข้าได้ยินมานะว่า แมวนี่ถ้ามันกินข้าวชามไหนแล้วแล้วก็มันจะติดใจชามข้าวใบนั้น ไม่ยอมเปลี่ยนชามเลย อย่างนั้นข้าขอชามใบนี้กลับไปด้วยได้ไหม เจ้าของแมวตอบว่า โอ้ย เอาชามอื่นไปก็ได้ แมวตัวนี้มันกินได้หลายชาม เอาชามนี้ใหม่ก็ด้วย เอาไปสิ เอาไปสิ นักท่องเที่ยวบอกว่า โอ้ย ไม่ได้หรอก เอาชามใบนี้แหละ ดีกว่า ชามเก่าๆแบบนี้ขอเขาเถอะ เสียดายทำไม เจ้าของแมวก็เลยตอบว่า อะไรกันท่าน นี่ไม่ใช่ชามธรรมดานะ นี่ชามอุเมบาชิของท่านเมกุไรชนะ ราคาแพงอยู่นะเนี่ย เขาเรียกหากันตั้งประมาณ สองร้อยสามร้อยเรียว นักท่องเที่ยวก็ทำท่าตายกันบอก ฮะ ข้าไม่รู้มาก่อนเลย แพงอย่างนั้นเชียวหรือ เออทำไมไอ้ชามเก่าๆขนาดเนี้ย ถึงไม่พิเศษขนาดนี้ เจ้าเอาไว้ทำไม ไอ้ชามเก่าๆเนี่ยนะ ยังมีคนซื้อตั้งสองสามร้อยเดียวเชียวเหรอ เจ้าของแมวก็เลยบอกว่า ไม่รู้มันวิเศษยังไงนะ แต่ตั้งแต่ข้าเลี้ยงแมวได้ชามมานี่ทีไรก็มักจะมีคนโง่ๆมาขอซื้อแมวข้างทางสกปรกไปราคาถึงสามเรียวเป็นประจำเลย นี่แหละมั้งครับที่เขาเรียกว่าผลกรรมมีจริงนะครับเล่ห์ทันเหลี่ยมกันเลยนะครับ ตั้งใจว่าจะไปหลอกเขาแท้ๆแต่ปรากฏว่าไปเจอคนที่เขี้ยวกว่า แล้วเรื่องลายเซ็นบอกได้ไหมครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าใครบ้างที่มีแนวคิดที่ตุกติกหรือทุจริตหรือมีเล่ห์เหลี่ยมครับ ดูได้จากหลายกรณีนะครับและอาจต้องดูประกอบกันด้วยเช่นเรื่องราวของเส้นนะครับเวลาที่เขาเขียนจดหมายหรือเขียนบันทึกถึงเพื่อนเนี่ยลองดูว่าเส้นบรรทัดเขาเป็นอย่างไรบ้างบางคนเวลาเขียนแล้วถ้าเส้นบรรทัดโค้งมาคดไปแบบนี้แล้วก็มีแนวโน้มนะครับ ว่าอาจจะไม่ตรงไปตรงมาหรือคนที่เขียนแล้วเขียนข้ามถ้าสมุดเล่มเดียวกันนะครับเป็นหน้าคู่เนี่ยเขียนเลยเส้นข้ามหน้ามาอีกหน้าหนึ่งอย่างนี้หรือไปเขียนนอกช่องเลยเส้นอะไรแบบนี้ครับก็สะท้อนได้ว่าบางทีอาจจะไม่ได้มีทุจริตหรอกแต่ว่าไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ครับในเรื่องของการจัดการทรัพยากรเลยอาจเป็นการเป็นละเมิดชาวบ้านได้โดยไม่รู้ตัวนะครับนี่ก็เป็นแนวคิดสังเกตได้นะครับ อีกสักครู่เราคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับเดี๋ยวคุยกันต่อครับ เริ่มต้นจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ห้าดาบนะครับ Justice และ สี่เหรียญครับ ในต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าขึ้นมาพบห้าดาบก็แปลว่าขณะนี้อาจจะมีการอยู่ในวงล้อมของคนซึ่งอาจจะไม่หวังดีกับเรานักนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราสามารถที่จะรู้เท่าทันเขา แล้วก็ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงระยะของการพักรบนะครับอย่าเพิ่งออกไปทำการต่อสู้หรือว่าไปต่อต้านในระยะนี้เก็บข้อมูลเตรียมเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันตนเองน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่ไม่นานครับสักระยะหนึ่งเท่านั้นเอง จากนั้นต่อมาครับพอ Justice มาตรงนี้ก็หมายถึงเรื่องราวของความยุติธรรมความเที่ยงธรรมครับ อำนาจแห่งความเที่ยงธรรมนั้นจะคุ้มครองเราให้อยู่รอดปลอดภัยและเป็นฝ่ายมีชัยชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการโต้เถียงทุ่มเถียงกันหรือข้อพิพาทใดก็ตามเราเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าความยุติธรรมยังมีนะครับแล้วก็พลังความดีงามนั้นอยู่ข้างเรานะครับ ถัดมาในประมาณปลายกุมภาพันธ์นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มีความรู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของทรัพย์เป็นพิเศษนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าอยากจะ ออมเงินไม่ค่อยอยากจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ คิดมากในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายก็ระมัดระวังมาก ก็มัธยัสถ์ได้นะครับ แต่อย่าให้เลยไปเป็นตระหนี่ทีเหนียว เพียงแต่ในช่วงนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเรากลัว การขาดแคลนกลัวการยากจนประมาณนี้นะครับ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะไปจับจ่ายอะไรเท่าไหร่นักนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับในการดูแลทรัพย์สินของเราเองครับ พอผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วทุกอย่างก็จะลงตัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นกุมภาพันธ์ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ King of Pentacles ครับ Page of Wands และ เจ็ดไม้เท้าครับ เจ็ด Wands Seven Wands ดีจังเลย ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นช่วงเวลาซึ่งดีมากเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงทางทรัพย์สินเงินทองนะครับ มีรายได้เข้ามาจากหลายทาง แล้วก็เหมือนกับทำอะไรก็จับขึ้นนะครับ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับ ดีทำมาค้าขึ้นในช่วงนั้นนะครับ ประมาณกลางกลางกุมภาพันธ์ครับ อาจจะมีการได้ไปท่องเที่ยวดูงานเปิดหูเปิดตาทัศนศึกษาหรือศึกษาลู่ทางอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานการด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อสำหรับคนที่ยังร่ำเรียนอยู่ คนที่ทำงานแล้วก็อาจจะกลับไปดูงานนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีต่ออนาคตครับ ในปลายกุมภาพันธ์ครับ มีช่วงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อสู้แข่งขันนะครับ ถ้าเจ็ดไม้เท้ามามักจะหมายถึงเรื่องของการมีชัยเหนือการต่อสู้แข่งขันครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าชนะแล้วได้รางวัลคุ้มเหนื่อยครับ นี่ก็คือท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารบ้างนะครับ The Empress ครับไพ่ที่ว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ Ace of Wands ครับ และ King of Wands มาอีกแล้วนะครับ ยังไม้เท้ามาเยอะนะครับในงวดนี้ น่าจะเป็นเรื่องของงานการ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งสมรสและกำลังตั้งใจว่าอยากจะมีครรภ์มีลูกนั้น ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะได้บุตรดังที่ตั้งใจไว้สำหรับท่านที่เป็นนักธุรกิจหรือลงทุนนะครับ ช่วงนี้ผลจากการที่ท่านหว่านพืชเอาไว้ช่วงนี้นะครับได้รับผลจากที่ตั้งใจหวังเอาไว้นะครับสำเร็จสมบูรณ์ที่ตั้งใจเอาไว้นะครับในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ส่วน Ace of Wands ตัวนี้หมายถึงประมาณกลางกุมภาพันธ์นั้น จะประสบความสำเร็จอย่างเด็ดมากนะครับเด่นโดดเด่นมากในเรื่องของงานการ อาจจะมีเรื่องราวของการที่จะได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะครับ คิดโครงการเรื่อยๆมาใหม่ซึ่งจะเป็นต้นแบบของการพัฒนาไปเป็นงานที่ดีเยี่ยมในวันหน้าด้วยครับ ส่วนในประมาณปลายปลายกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นเรื่องของความหนักแน่นมั่นคงนะครับ เป็นเรื่องของความก้าวหน้า แล้วก็มั่นคงในเรื่องงานการครับ เป็นที่ปรึกษา มีคนขอเชิญให้ไปช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้ เพราะว่าฝีไม้ลายมือโดดเด่นมากนะครับในช่วงนั้น ยินดีด้วยนะครับ นี่ก็คือท่านที่เกิดวันอังคารครับ ท่านที่เกิดวันพุธครับ The Star ครับ เก้าเหรียญ และสามถ้วยนะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ เรื่องของความหวังความฝันที่รอคอยเอาไว้นะครับ ใกล้จะเป็นจริงแล้วครับ เพียงแต่ว่ามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับว่าให้ทำเป็นลืมๆว่าเราตั้งใจรออะไรไว้ แล้วมันจะมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ แต่ถ้าตั้งใจรอสิ่งใด จะรู้สึกว่ามันนานและเกินกว่าจะมาถึง แต่อย่างไรมันก็มาแน่นอนครับ แล้วก็เป็นเรื่องดีด้วยนะครับ มีความฝันใฝ่ไม่รู้จบในช่วงนี้ ซึ่งก็จะประสบความสำเร็จโดยลำดับนะครับ ต่อมาครับ ถ้าใครที่มีความสามารถในเรื่องของการเล่นหุ้น หรือมีการเก็งกำไรแล้วก็จะได้รับผลกำไรอย่างงามนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงผลิดอกออกผลเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ ประมาณกลางกุมภาพันธ์นะครับ และ ปลายกุมภาพันธ์ครับ เรื่องของการ ติดต่อสื่อสารสัมพันธภาพกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานญาติมิตร ตัวทั่วไปดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมทางคนร่วมงานดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีความรักแล้วก็ตอนนี้แสดงว่ามีใครบางคนที่เขาเป็นแม่สื่อแม่ชักเนี่ยให้การสนับสนุนด้วยนะครับ ว่าจะไปด้วยกันได้เป็นอย่างดีครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธครับ วันพฤหัสบดีบ้างครับ สามไม้เท้านะครับ ยินดีด้วยครับ The World มาแล้ว และ แปดถ้วยนะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับสามไม้เท้าหมายถึงเรื่องของการที่ที่เริ่มทำอะไรบางอย่างไปแล้ว เป็นโปรเจกต์ซึ่งเสนอไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังได้รับการยอมรับ และได้รับการสนับสนุนมากขึ้นครับ มีคนอยากจะสนใจเข้ามาลงทุนลงหุ้นด้วย หรือว่าเข้ามาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ประมาณสักกลางกุมภาพันธ์ครับ จังหวะชีวิตดีจังครับ The World มาแปลว่าความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสะดวกสบายนะครับ จะมาอย่างท่วมท้นในช่วงนั้นครับ ดีมากๆนะครับ กลางกุมภาพันธ์ครับ และปลายกุมภาพันธ์ครับ อาจจะเป็นช่วงที่เราเบื่อเบื่อหน่อยๆกับเรื่องของความสัมพันธ์คนรอบข้าง มีบางช่วงที่เราสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเราไม่ค่อยสบายใจนักในสัมพันธภาพอันนั้นนะครับ อาจเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยสมหวัง หรือเพื่อนบางคนซึ่งบางทีเราคบมาคบไปแล้วไม่ค่อยสบายใจ ที่อยากจะคบหากันต่อ ก็อาจจะอยากจะปลีกวิเวกนะครับ หาโอกาสออกไปอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่ง ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ไม่อยากจะติดต่อกับผู้คนหรือว่าไม่สนใจเรื่องของความรักหรือสมรรถภาพอะไรเลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นการเร้นกายไปปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำไป ก็เป็นช่วงสั้นๆของชีวิตช่วงหนึ่งนะครับ อาจเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีในการที่ได้อยู่ทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้แจ่มใสขึ้นนะครับ นี่ก็คือท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์บ้างนะครับ หกถ้วยนะครับ เก้าเหรียญขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วก็ สองถ้วยครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หกถ้วยหมายถึงเรื่องของความสัมพันธภาพเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆนะครับข่าวดีจากเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือโรงเรียนเก่าศิษย์เก่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเรื่องที่มาจากอดีตแล้วก็ยังคงมีความน่าสนใจยังมีเรื่องของเสน่ห์บางอย่างอยู่แล้วก็ส่งผลมาตรงนี้ครับอาจจะเป็นข่าวดีจากคนที่เคยรู้จักมักคุ้นมาก่อนจากแฟนเก่าเพื่อนเก่านะครับนำข่าวดีมาให้ชื่นอกชื่นใจครับ กลางกุมภาพันธ์ครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่เก็บเกี่ยวได้จากการลงทุนนะครับหรือการลงหุ้นอะไรก็ตามซึ่งเราใช้ฝีมือลายมือในการประมาณการคาดการณ์มาอย่างแม่นยำครับได้รับสำเร็จผลที่ตั้งใจหวังไว้นะครับ และปลายกุมภาพันธ์ครับสำหรับคนที่โสดมานานแล้วช่วงนี้อาจจะมีใครเข้ามาเป็นคู่ตุนาหงันนะครับเป็นคนที่เข้ามาดูใจกันแล้วก็เริ่มสนใจ เริ่มมีใจให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีกรณีที่เป็นสองถ้วยมักจะแปลว่ามีใครบางคนที่เขาพึงพอใจเราแล้วก็กำลังสนใจเราเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นโอกาสที่ได้เปิดอกเปิดใจคุยกันนะครับ ถ้าในวัยที่ทำงานแล้วเป็นเรื่องงานการอาจจะเป็นเรื่องราวของหุ้นส่วนคู่สัญญาซึ่งคุยกันแล้วลงตัวแล้วไปด้วยกันได้ดีครับ นี่คือท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ แล้วก็มาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ หกไม้เท้าครับหกไม้เท้านะครับ The World ครับไพ่ดีติดมือมาอีกแล้วเยี่ยมเลย และ สิบไม้เท้าครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับประสบความสำเร็จในเรื่องงานการเป็นอย่างดีนะครับ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีมากๆแล้วก็เป็นผลงานที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากความฟลุกนะครับไม่ได้มาจากจังหวะชีวิตที่เราโชคดีแต่เป็นฝีไม้ลายมือล้วนๆครับเป็นผลงานซึ่งควรจะภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเราใช้จังหวะในการวางแผนในการเตรียมการแล้วก็สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้เป็นไปตามแผนจริงๆครับยินดีด้วยนะครับ ส่วนประมาณกลางกุมภาพันธ์ครับ เยี่ยมนะครับไพ่ The World มาแปลว่าสมบูรณ์แบบในทุกด้านทุกเรื่องของชีวิตนะครับทั้งเรื่องความรักการงานการเงินนะครับดีมากๆในช่วงกลางกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนปลายกุมภาพันธ์นั้นจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่างานทำท่าจะเข้ามาหนักมากขึ้นนะครับ แบ่งเวลาให้ดีดูแลสมดุลให้ดีนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะส่งผลในเรื่องราวของสุขภาพด้วยแล้วก็อาจจะทำให้ผลงานที่ออกมานั้นไม่เด่นเท่าที่ควรเพราะว่าเราทำงานหนักเกินไปโหลดเกินไปอาจจะต้องมีการผ่องถ่ายมีการบอกกล่าวมีการสร้างผู้ที่สืบทอดหรือว่าสร้างทายาทเอาไว้ในเรื่องงานการนะครับ หาลูกไม้ลูกมือไว้สร้างลูกศิษย์ลูกหาไว้เผื่อให้ช่วยงานเราได้ในวันหน้าอย่าแบกรับงานทั้งหมดไว้คนเดียวนะครับเพราะเป็นเดอะแบกนี่เหนื่อยมากนะครับและอาจจะได้มาไม่คุ้มเหนื่อยครับอย่างไรก็ดีครับสิ่งที่ดีกว่าก็จะเข้าเข้ามาภายหลังนะครับตามมาเป็นระยะระยะครับ ยินดีด้วยนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาติดตามรายการนี้มาโดยตลอด หลายท่านได้กรุณาแชร์ให้ด้วย ครั้งต่อไปเราอาจจะเพิ่มเรื่องราวของการฝึกใช้ลายเซ็นในการฝึกปรับพฤติกรรมของเราได้ด้วยนะครับ ขอติดตามมาต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอ้อ ซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อวยพรตรุษจีนย้อนหลังนะครับ ขอทุกท่านสุขกายสบายใจแจ่มใสแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ